แตงแดง สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋า สวัสดีวันพฤหัสค่ะพี่น้องค่ะ น้องเนเน่บ่ได้ไปโรงเรียนแล้วเด้อจ้า หยุดแล้วค่ะ วันนี้แม่ก็จะกินข้าวง่ายๆ ค่ะ ผัดหอยลายแล้วก็น้ำพริกค่ะ พี่น้อง อาหารถุงค่ะ มื้อนี้อาหารถุง นี่จ้า อันนี้น้ำพริกกากหมู น้ำพริกกากหมูค่ะ ป๊าป๊ากับน้องเนเน่ไปใส่บาตรที่วัดมาเมื่อเช้าอะ ก็เลยซื้อข้าวมาฝากแม่ ก็เลยกินง่ายๆ ค่ะ วันนี้ วันนี้ก็กินง่ายๆ ข้าวถุง หัวหมุนอีกแล้วค่ะพี่น้อง บัดนี้ น้องเนเน่ปิดเทอมแล้ว เป็นกรรมการอีกแล้วแม่ วันหนึ่งเป็นกรรมการกี่รอบก็ไม่รู้เนี่ย สามสี่รอบ <laughs> อร่อยค่ะ อร่อยเลย ทีนี้เราก็รอเวลากลับบ้านทีนี้ วันที่ 22 <laughs> เดี๋ยวอาทิตย์หน้าแม่ก็จะเก็บเสื้อผ้า ส่งเสื้อผ้ากลับบ้านไปก่อน เพราะว่ากลับรอบที่แล้วบ่ได้ส่งเสื้อผ้ากลับไปเนาะ ใส่กระเป๋า ลากกระเป๋าไป ไปขึ้นรถไฟนำเนาะ เอากระเป๋ากลับไปนำ บ่ได้ส่งเสื้อผ้ากลับไปก่อน โอ้ย เหนื่อยพี่น้อง เพราะว่าน้องโนว่าวุ่นวาย จะลากเองมั่ง จะแล่นเองมั่ง จะวิ่งเองมั่ง จะเดินเองมั่ง แล้วคนมันหลาย แม่บอกว่าแม่อุ้มก่อน แหกปากฮ้องโวยวาย แม่กินข้าวค่ะ ค่ะ ฮ้องโวยวาย โอ้ย รอบนี้จะส่งกระเป๋าเสื้อผ้ากลับบ้านไปก่อน วันไปขึ้น วันกลับ ขึ้นรถไฟก็ได้แค่กระเป๋าน้อยใส่ไป แค่นั้นค่ะ <laughs> ผัดหอยลาย ไม่ได้กินโดนเลยเด้อพี่น้อง ผัดหอยลาย ไม่ได้กินนานมากแล้วอะ เมื่อก่อนเนี่ยกินดูอยู่ตอนนั้น ตอนอาม่าของสาวๆ อยู่ กินบ่อยอยู่ เพิ่นเฮ็ดกับข้าวให้กินเนาะ เฮ็ดกับข้าวให้กินดีดี <laughs> เมื่อกี้เขามากดออด เขาเอาดอกไม้มาให้มั้งลูก เขาเอาพวงมาลัยมาให้หรือเปล่า เพราะว่าวันนี้วันพระไง เดี๋ยวให้อาแปะมาไหว้ อาแปะอยู่บ้านอยู่ เพราะว่าไหว้พระเป็นหน้าที่ของอาแปะ อร่อยอยู่นะ ตอนแรกว่าจะผัดมาม่ากินค่ะพี่น้องค่ะ ว่าจะผัดมาม่าใส่ผักหลายๆ กิน เขาซื้อข้าวมาให้ก็เลยต้องกินข้าวเขา <laughs> อร่อย แซ่บ ฮะ อะไรคะ ไหนขี่รถมาใกล้ๆ แม่สิ ขี่รถมาใกล้ๆ แม่สิ อะไรนะ เอาไปแล้วเหรอคะ ไปแล้วพี่น้อง สาวน้อยไปแล้ว ลากรถมาหาใกล้ๆ อะ ไปแล้ว ยังไปแล้ว อร่อย น้ำพริกกากหมูก็แซ่บเด้อค่ะนี่ น้ำพริกกากหมูก็อร่อยนะ จะเบิดแล้วพี่น้อง ค่ะ มาพูดใกล้ๆ ก่อน แม่ไม่ได้ยินเลย มาพูดตรงนี้ ไม่ได้ยินเลย อะไรนะ
โอ้ ตัวไปทำงาน
หรือว่าไปทำงานเหรอ บ๊ายบาย หาตังค์เยอะๆ นะ สู้ๆ <laughs> สาวน้อยบอกโนว่าจะไปทำงาน ว่าซั่น อ๋อ อร่อยพี่น้อง เดี๋ยวก็จะอิ่มแล้วค่ะ เบิดละ อ่ะ อาหารเช้าของแม่ ก็อร่อยไปอีกมื้อหนึ่ง หอยลายโตบ่ใหญ่ว่ะ โตน้อยเนาะพี่น้อง แต่ว่าแซ่บอยู่ค่ะ แซ่บของเขาอยู่ แต่ก็ไม่ได้ถึงกับแซ่บมาก น้ำพริกก็หมด น้ำพริกนี่แซ่บอยู่ น้ำพริกกากหมู เหมือนเขาเอาหมูไปคลุกกับพริกเกลือเนาะพี่น้อง เดี๋ยวจะได้ไปซื้อไข่มาไว้ ไข่เบิดพี่น้องคะ ไข่เหลืออยู่สามหน่วย ไปซื้อมาไว้ในตู้เย็นค่ะ ติดตู้เย็นไว้ก่อน หมดแล้วค่ะ หอยลายกับเบิดพี่น้อง อร่อยจังกับข้าวมื้อนี้ <laughs> คลิปนี้ก็ไปแล้วเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ฝากเป็นกำลังใจให้แม่กับสาวๆ ด้วยเด้อค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะพี่น้อง บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ เป็นกำลังใจให้กันไปโดนๆ เด้อค่ะเด้อ <laughs> เดี๋ยวแม่ว่า วันนี้มันมีแดด แม่ว่าจะไปเอาผ้านวมมาซักก่อน ซักผ้านวมตากใส่แดดก่อนพี่น้องค่ะ <laughs> เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย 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 น้องเนเน่ก็เริ่มกวนป๊าป๊าละ น้ำพริก น้ำพริกกากหมูแซ่บๆ น้อง กรอบๆ กินอีกจักหน่อยก็ <laughs> อร่อยเนาะ เห็นปะ เหมือนเขาเอาไปคลุกกับพริกเกลือซื่อๆ นะพี่น้องเนี่ย นะ พริกเกลือเนี่ย <laughs> แบบว่าคล้ายๆ พริกเกลือมะขามเปียก ประมาณนั้นน่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย <laughs> พี่น้อง ว่าจะไปก็ยังบ่ทันได้ไปหรอกค่ะ ลืมขนมค่ะพี่น้องจ๋า ขนม <laughs> กินขนมกันก่อน ลืมขนมค่ะ นี่ป๊าป๊าซื้อมาให้กิน อันนี้ข้าวเหนียวสังขยาหรือเปล่าไม่รู้ ใช่ นี่ค่ะ แม่นค่ะพี่น้อง ข้าวสังขยา นี่ โรยลงไปเลยค่ะ นี่ ข้าวสังขยา เห็นปะ นี่ กินก่อน อร่อย แซ่บอยู่พี่น้องค่ะ กินของคาวแล้วก็มากินของหวานด้วยบัดนี้ อร่อย มีสองแบบค่ะ แล้วนี่คืออะไรเนี่ย ขอดูหน่อย มีสองแบบ ข้าว พี่น้อง อันนี้เขาเอิ้นข้าวอีหยังคะเนี่ย เขาเรียกข้าวอะไรไม่รู้อะ <laughs> อร่อยเหมือนกัน แต่ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวสังขยาแซ่บกว่าพี่น้องคะ อร่อย อร่อย อิ่มแล้วพี่น้อง <laughs> บ๊ายบาย